เรามาดูการอัปเดตบายศรีประกอบพานบายศรี เปิดบารมีพรหมเทพ กันนะคะบายศรี บารมีพรหมเทพ มีช่อ ช่อแม่รง อืม แม่รง แม่สิบห้าสี่ช่อ บายศรี อ่าเป็นบายศรีจับเป็นบายศรีซ้ายขวานะคะบายศรีพรหมเทพ และบายศรีมหาราชราชา อ่าเป็นบายศรีเปิดบารมี อ่า เพื่อ เพื่อเปิดเบิกโภคทรัพย์หนุนดวงการงานการเงินอันนี้เป็นบายศรี อ่าพรหมเทพ บายศรีแม่สิบห้าเป็นช่อลงทั้งสี่ทิศนะคะ อ่า จะใช้บายศรีในหลักแม่แม่แม่สิบห้ากับแม่สิบหกและแม่แปด อ่าแม่แปดเราจะใช้เป็นช่อขึ้นและช่อลง อ่า เออเป็นช่อขึ้นคู่กับแม่สิบห้า และช่อ ช่อลงคู่กับแม่สิบหกอย่างนี้นะคะ อ่าเป็นบายศรีช่อรับช่อลง เพื่อหนุนดวง หนุนดวงชะตาหนุนการงาน อ่า นี่ช่อช่อขึ้นแม่สิบหกนะคะ ใช้ มีแม่สิบห้าแม่สิบหกและแม่แปดแม่แปดใช้แปด แม่แปดที่ใช้แปดช่อ แม่ แม่สิบหกก็จะใช้สี่ช่อแม่สิบห้าใช้สี่ช่อ อ่า สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นปฐพี และสิบหก สิบหกพระโสรสสิบห้าแม่นะอ่าสิบห้า แม่สิบห้าก็จะเป็น อ่า เปรียบเทียบกับผืนแผ่นดินเนี่ย คือคน อ่า คนของแผ่นดินอย่างนี้ อันนี้เป็นบายศรีเปิดบารมีนะคะ อาจจะเป็นบายศรีเปิดธรณีสารเราก็จะใช้แม่ยี่สิบเอ็ด กับแม่สิบห้า เน้นแม่สิบห้ากับแม่ยี่สิบเอ็ดอันนี้จะเป็นบายศรีอ่า บายศรีบริวารบายศรีเปิดบารมีธรรมดาเราก็จะใช้ อ่าแม่สิบหกกับแม่สิบห้าเน้นเป็นแม่ใหญ่สุด อ่าแล้วก็แม่แปดบางคนก็จะใช้แม่เก้าอย่างนี้ ใช้แม่เก้าก็ อันนี้ชอบแปดแม่ขึ้น เป็นบายศรีซ้ายขวา เป็นบายศรีซ้ายขวาเกินก็พรหมเทพมหาราชราชา อันนี้เป็นบายศรีพรหมเทพนะคะ อ่า สองพานอย่างนี้ อ่าใช้เป็นเป็นคู่สองพาน เพื่อหนุนดวงการงานโภคทรัพย์การเงิน และเป็นแม่แปดก็หมายถึงสื่อความ ความ มั่งมีความอุดมสมบูรณ์ อ่า เพื่อแก้แก้ดวงตก เปิดดวงเฮง อันนี้รับโชคถ้าเป็นแม่เก้าก็จะ เป็นเกี่ยวกับมหาอำนาจบารมี อ่า บายศรี บายศรีถ้าทำเป็นบายศรีซ้ายขวาจึง เน้นหลักแม่เก้ากับแม่แปด ด้วย บางครั้งเราก็ใช้แม่ อ่า แม่แปดแม่แม่แปดแม่ แม่แปดแม่สิบหกแม่สิบห้าบางพานเราก็จะใช้แม่เก้าแม่สิบห้าแม่สิบหกอย่างนี้ อ่า ถ้าเป็นมหาราชราชาก็ ใช้ อ่า มันจะมีสิบแปดพันนิ้ว อ่า สิบแปดพันนิ้วก็คือแม่เก้ากับแม่เก้าอย่างเงี้ย มันจะรวมตัวกันเป็นแปดอ่าเป็นช่อขึ้นช่อลงช่อรับกันอย่างนี้จะเป็นสิบแปด สิบแปดมหาราชา มหาราช อันนี้เป็นบายศรี บายศรีพรหมเทพ อันนี้ติดบายศรีเปิดบารมีมหาราชนะคะเนี่ย บายศรีมหาราช อันนี้จะเป็นแม่ช่อแม่เก้าแม่เก้า แม่เก้าเป็นช่อลงสี่ทิศ เนี่ย แม่เก้าช่อขึ้นช่อลงรวมเป็นสิบแปด สิบแปดพันนิ้ว สิบแปดมหาราช อ่าเป็น อ่า ทั้งสี่ทิศนะคะ อ่าสี่ทัศอ่าใช้ติดสี่ทิศ ช่อขึ้นช่อลง เป็นพรหมเทพมหาราชราชาหนุนดวงการงานเปิดโภคทรัพย์การเงิน อันนี้อ่า การ เพื่อ จะเบิกเบิกเบิกทรัพย์เบิก โภคทรัพย์เบิกการงานก็คือ คือกายกายกรรมสุจริตมโนสุจริตวาจาสุจริตก็คือการงานที่เราการงานที่ชอบคือประกอบการงานสุจริตนั่นแหละค่ะไม่ให้ร้ายแก่ผู้อื่นและไม่ให้ ไม่ให้ร้ายแก่ผู้อื่นและไม่ให้เป็นภัยแก่ตัวเองหรือมาเป็นโทษแก่ตัวเองไม่เป็นโทษแก่สังคม เอ่อมีวาจาไพเราะอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนรู้เหตุและผล มีวาจาสิทธิ์รักษาสัจจะวาจา คิดดีพูดดีทำดีจริงใจเสมอต้นเสมอปลายอันนี้เป็นบายศรีบายศรี อ่ามหาราชราชา อ่า อันนี้ เป็นบายศรีแม่สิบเอ็ดมีสิบแปดพันนิ้วนะคะสิบแปดพันนิ้วก็คือมหาราชมหาราชาเหมือนกัน อันนี้แม่เก้ากับแม่เก้าช่อขึ้นช่อลงรับกัน อ่า ติดฐานฐานเดียวกันก็เกิดเป็นสิบแปดมหาราช อันนี้สิบเอ็ดแม่สิบเอ็ด ติดฐานที่หนึ่งนี่ก็ อ่าสิบเอ็ดพันนิ้ว มหาราชเหมือนกันสิบแปดพันนิ้วนะใช้สิบแปดพันนิ้วแต่แต่ใช้เป็นแม่สิบเอ็ดก็คือติดสี่ สี่พันนิ้วขึ้นมาก่อนติดสี่พันนิ้วที่ปลายยอดนะคะอ่านับยอดลงมาตั้งแต่ปลายยอด อ่าหนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วแล้วก็จะเป็นจับคู่จับคู่กัน ลงมาให้ได้สิบแปดพันนิ้วนะนับเป็นสิบแปดพันนิ้วในหนึ่งช่อ ก็จะเป็น มหาราชราชาเหมือนกันอันนี้แม่สิบเอ็ดมีสิบแปดพันนิ้วนะคะ อ่าก็เรียกว่าบายศรีบายศรีมหาราช อ่า เพื่อหนุนดวง หนุนดวง อ่าหนุนโภคทรัพย์ อ่าการงานการเงินอย่างนี้อ่าเปิดบารมีเพื่อเสริมแต่การจะเปิดบารมีหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่มันก็ขึ้นอยู่กับกายกายกายสุจริตมโนสุจริตวาจาสุจริตด้วยนะคะอืมการการปฏิบัติการ ประพฤติตัวของเรานี่แหละค่ะเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะเบิกอ่าเปิดบายศรี แต่ละอย่างอ่าเป็นองค์รวมนะคะ อืม อ่าหากหากถูกใจชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
บายศรีเทวนาคาศรัทธาเชื่อมั่นในพุทธศาสนา